สวัสดีครับ หญ้าของเราก็เห็นผลแล้วนะครับ นี่ที่ทำมานะ เห็นไหม จะแตกตาแล้วนะครับ นี่แตกรากเห็นไหมครับ เห็นผลเร็วมากเลยครับ3 วันเองครับเนี่ย รู้เรื่อง3 วันรู้เรื่องนะครับ ใครที่กำลังทำอยู่อยากลองไปใช้ได้ครับ เห็นผลเร็วมากเลยครับ สูตรของเรานะ รับประกันนะครับ รับประกัน3 วันเห็นผลครับ เนี่ยมีแตกตาแล้วก็มีครับ แตกตอมาด้วยเนี่ยเห็นไหมครับ รู้เรื่องครับ รู้เรื่องครับ3 วันรู้เรื่อง ใครที่ชมคลิปอยู่ก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ไว้นะครับ นี่ครับ แนวทางการทำเกษตรนะครับ ของเราวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ พากันมาทำได้นะครับ สูตรของผมนะ อ้อยสุพรรณบุรีนะ หรืออ้อยรีดน้ำทุกสายพันธุ์นะครับทำแบบนี้ได้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ